สวัสดีครับวันนี้จะมาซื้อไก่บ้านนะครับ วันนี้จะมาดูไก่บ้านว่าจะมีไหมครับเดี๋ยวเราดูไก่บ้านกันนะครับ ไปเจ้าโบ
อันนี้180ลูกนะ
ถ้าตัวใหญ่
อันนี้นะ2 ซาว
ตัวใหญ่จักบาทนะ
นี่ 200
220
220เอาตัวไหนครับผม ตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ป่ะ
ตัวนี้ล่ะ
ได้ไก่บ้านนะครับ นี่ นะครับซื้อไปแล้วนะครับไก่บ้านเนี่ยครับไก่บ้านของป้านะครับ ที่ตลาดนัด
แม่ไปซื้อเห็ดให้แม่
ฮะ <laughs> ครับ เอาอย่างชมพู่
ซื้อเห็ดแม่เอากว่าเอาไอ้
เห็ด เดี๋ยวดูต่อไปนะเดี๋ยวไปซื้ออะไรนะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาเห็ดเนี้ย
เลือกเลยจ้า เห็ดเข็ม15 บาท เห็ดนั้น20จ้า
เอาไหน
ร่วมแม่ ปกติเห็นแต่แม่ซื้ออุ้ยมันจะแม่ซื้ออันนี้นะ
อ๋อเอานี่ก็ได้นะ
สองสีเนาะ
สองสีก็ได้ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ
นี่สีตัว
ฮะ เห็ดบะฮุง
เอ้ยแม่ซื้ออันนี้ไอ้ตัวหนึ่งว่าแม่ซื้อ
อันไหน
อันเมื่อเช้าที่แม่ซื้อว่าแม่ซื้อตัวนี้ก็ไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว ซื้อ
บอกมีเหรอเดี๋ยวค่อยไปซื้ออันเดียวนั่นก็ได้น้ำร้านอันนั้น
บ่มีเหรอ เอาบ่ล่ะ ไป เนี่ยครับตลาดสดนะครับที่บ้านนะครับ ปลาเพิ่งจะตั้งร้าน ตลาดยังไม่ค่อยตั้งนะครับอันนี้เพิ่งจะกำลังจะตั้งนะครับ เนี่ยน้ำพริก น้ำพริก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 เนี่ยทุเรียนทุเรียน ฮะ
เบิ่งเขาเจ้า
ไหน
ไป ลูกน้อยๆ
ข้าวนี่ป่ะ เนี่ยครับขนมจีน เนี่ยไส้กรอกครับของกิน
มันลงเฟซขายกระเป๋าใครมาให้พี่แล้วสาฉันขายเบิร์แล้วน่ะฉันลงสายแมงมันไปชมเขา
เอาอย่าง
เอาลูกน้อย เอาไปย่างกินกับซอกซอบเหลือ
อ๋อเอานี้นะ
เอานี่นะ
อ่ะ
เอาได้ดีกว่า
แบบนี้ ไม่จบแบบนั้น
ว่าเอาลูกกันเอาลูกกันมันพอกันกับอันนี้
ลูกน้อยป่ะ อ๋อเอานี้ก็ได้
อันนี้อร่อย
ไม่ใช่นะ
อ่ะตอนนี้ก็ได้
เป็น
ครับ พอนะ
พอแล้ว
เนี่ยครับ เดี๋ยวพามาเดินดูลอตเตอรี่นะครับ งวดนี้จะออกอะไรครับทุเรียนก็มีนะครับ ทุเรียน <laughs> นี่ปะ มีปะ นี่ปะ อุดหนุนนะครับลอตเตอรี่ โอ้โห นี่นะครับงวดนี้นะครับ วันนี้มาซื้อลอตเตอรี่ครับ อันนี้ของน้องสาวครับเนี่ย ถ้าถูกเดี๋ยวจะมาอีกร้านหนึ่งนะครับเนี่ย ครับ ลุ้นโชคด้วยกันครับ นี่ครับระหว่างกลับบ้านนะครับพอดีแวะมาซื้อเนี่ยครับ มาซื้อน้ำนะครับ เนี่ยครับถูกๆครับมี19 บาท มี24 บาทนะครับ เนี่ยครับ นั่งชิวๆนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะครับไปทำต้มไก่นะครับ นี่นะครับได้แล้วครับโน่นโน่นนะครับกำลังนับตังค์อยู่ <laughs> นี่นะครับ โอ้โหโลโก้สวยเลยครับ อันนี้เป็นคาปูชิโน่อันนี้เป็น
โกโก้
โกโก้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นครับเป็นเผือกนะครับเหนียวเหนียวนะครับเป็นเหนียวทั้งหมดนะครับ
นมเหนียว
นมเหนียวนะครับเขาเรียกว่านมเหนียวนะครับ นี่ครับนี่
แล้วก็มีนี่ด้วย
แล้วก็มีตัวนี้ครับ
10 แถม 1
10 แถม 1ครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปนะครับเดี๋ยวจะไปต้มไก่กันต่อเลยครับ ครับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวแม่จะทำนะครับ
บ่ได้เอามีดตัวนี้
เนี่ยนะ เหนียวนะ
มีดบอกเขามันเป็น มันแต่
ทานเลย โอ้เนี่ย แซ่บๆครับ นี่นะครับต้มไก่ครับเสร็จแล้วครับ อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับ นี่ครับตักใส่ถ้วยนะครับ โอ้โหนี่ครับ ไก่บ้านนะครับ ใส่ใบมะขามครับ มีใบมะขาม นี่ยังไงแม่
ใบมะขามใบมะกรูด
ใบมะกรูดขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มี
หัวหอมเผา
ผัก ชัยยานะครับ ผงชูรสครับ ต้นผงชูรสนี่นะครับ
หัวหอมเผากระเทียมเผา
นี่ หัวหอมเผา กระเทียมเผานะครับ
พริกขั่วใส่
พริกขั่วใส่นะครับนี่ อร่อยครับ เนี่ยครับ แกงไก่ เนี่ยเอาตับก่อนเลยครับ ตับไก่นะครับ